สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะ ลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 นะคะ ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 นะ ก็ 1011 อย่าลืมนะ 11 12 13 14 15 19หรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้นะ 40 41 42 43 44 45 46 2 4 5 1 4 2 2 5 1 แล้วก็ 001 001 หรือจะ100 ก็ได้เด้อ 457 จับคู่ก็ 1441 1551 1221 2442 4554 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ 3 ตัวก็จับหันเอาเด้อ ถ้าไม่ชอบที่เลขที่เราเขียนให้นะคะ ต่อไป VIP สามัคคี VIP เลขมาแนวเดียวกันกับลาวเฉพาะกิจเด้อ 30 31 35 36 38 60 61 63 65 68 358 586 863 351 360 680 ชอบลอยมาออกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมช่องน้ำเพชรพารวย วุ้นเส้นพารวยนะ